โอเคกราบสวัสดีกันด้วยนะผมทุกท่านครับวันนี้เราก็อยู่ในเกม ONE PUNCH MAN The Strongest ในเซิร์ฟเวอร์ชาย หกสี่สามนั่นเองครับผมโอ้ย วันนี้เหนื่อยนะครับเพราะว่าวันนี้ไปไลฟ์สดเอ่อเซิร์ฟเวอร์หกร้อยสิบหกมานะครับก็สามารถที่จะ ดูย้อนหลังได้นะครับแล้วก็ อ่าผมจะไลฟ์แบบนี้ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับแล้วก็ ไลฟ์ประมาณเอ่อหนึ่งถึงสองชั่วโมงนะครับ ก็อย่าลืมไปดูกันด้วยนะผมว่าตอนนี้เหนื่อย เหนื่อยมาก เนี่ยจะเป็นลมนะครับผมนะโอเคส่วน quest ก็ผมก็ทำบางอย่างเสร็จแล้วบางอย่างไม่เสร็จแล้วผมแต่ไม่เป็นไรครับเพราะว่าต่อให้ทำหรือไม่ทำไม่ก็ไม่ต่างกันอยู่ดีครับผมเพราะว่าเราก็ยังอัพไม่เสร็จนะครับผมนะอ่า ไม่ต้องห่วงครับ quest เดี๋ยวผมเคลียร์ให้เสร็จภายในวันนี้นะผมนะ แต่ตอนนี้เรามาดูอันดับกันดีกว่านะครับว่าอันดับของเราเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่กันแล้วนะผมนะตอนนี้อยู่อันดับที่สองร้อยสามสิบเอ็ดนะผมเท่าเดิมนะไม่มีลดไม่มีขึ้นนะครับผมนะ ก็ยังคุมความเป็นอันดับสองร้อยสามสิบเอ็ดอยู่นะครับผมนะผ่านด่านอยู่ที่ห้าร้อยห้านะผมนะก็ตกมาประมาณเอ่อสิบได้นะผมนะไม่เป็นไรครับผมช่างมันแล้วกันนะครับ แล้วก็อันดับอ่าตัวละครนะครับแกร่งครับผมก็สองร้อยยี่สิบหกนะครับผมนะก็ถือว่าเยอะพอสมควรถ้าเสียงผมเปลี่ยนไปหรือยังไงไม่ต้องแปลกใจครับผมไม่ได้ใส่หูฟังครับเอ่อขี้เกียจนะผมนะเพราะว่า ก่อนหน้านี้ผมไปไลฟ์สดมาก็เลยไม่ได้เอาหูฟังมานะครับก็เลยอ่าอัดคลิปอย่างนี้ละกันนะครับ อันดับกิลอยู่ที่สามสิบนะผมส่วนชื่อกิลก็เหมือนเดิมไม่เปลี่ยนอีกแล้วนะครับเออขี้เกียจเปลี่ยนนะช่างแม่งเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวผมขอทำคงทำ quest ก่อนละกันนะครับนี่ quest ยังไม่เสร็จนะครับตรงนี้ แต่ว่าผมทำไปเยอะแล้วนะเออ ตัวดำในเอ่อเซิร์ฟนี้ก็เซิร์ฟหมดแล้วนะครับก็โอเคเยี่ยม เยี่ยมเลยนะครับ โอเค มานี้อ่า เดี๋ยวขอทำของแป๊บหนึ่งนะครับ ตรงนี้มันไม่โดนสักทีวะ ก็ใครที่อยากเข้ากิวผมนะครับก็อย่าลืมเข้ามาด้วยนะผมในกิวหกสี่สามนะผมนะก็คอมเมนต์มานะครับถ้าใครอยากเข้าแล้วก็บอกชื่อมันด้วยว่าชื่ออะไรนะครับอืม โอเคมาเรามาดูกันดีว่า วันนี้เนี่ยเออเราทำอะไรกันบ้างนะครับก็อย่างที่ผมบอกครับว่าตอนนี้ผมก็น่าจะทำเรื่องของ อ่า เซิร์ฟหกร้อยหกสิบหกก่อนนะครับแล้วก็ส่วนเกมเนี่ยยังไม่มีอะไรลงนะครับก็ยังรอดูอยู่ว่าผมจะลงเกมอะไรดีนะครับ แต่ว่าเออผมก็ยังคิดไอเดียไม่ออกนะครับก็ใครที่อยากเล่นเอ่ออยากให้ผมเล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์มาแล้วกันนะผมก็มีอยู่สามเกมนะเป็นของค่าย Garena หมดเลยนะครับเพราะว่า ผมชอบเล่นนะผมอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่มอีกสักหนึ่งเกมแล้วกันมันจะได้แบบว่าเออเยอะๆหน่อยแล้วกันเนาะ อ่ามีใครอยากให้ผมเล่นเกม Roblox ไหมครับหรือว่าจะเป็นตัวของ Free Fire หรือว่าจะเป็นตัวของ อาร์ วี ครับหรือจะเป็นเกมที่หลายคนเนี่ยอาจจะรอหรือไม่รออยู่ก็ได้ครับผมนั่นก็คือ Call of Duty นะผมนะก็ อยากจะถามทุกคนว่า ทุกคนเนี่ยอยากให้ผมเอ่อเล่นอ่าตัวของเกมไหนนะผมนะ โหตอนนี้คือไม่มีใครอยู่ในกิลด์ผมแล้วมั้งเนี่ยฮะ น่าจะไปกันหมดแล้วนะครับ กิวผมนะครับ นะครับผม โอ้เจ็ดวัน โอ้ย โอ้โห มีแค่คนเดียวที่ยังออนอยู่นะครับ ตรงนี้ อ่า ท่านหนึ่งนะ โห โอ้ย เลิกเล่นกันหมดเลยเหรอ อันนี้สามชั่วโมงที่แล้วนะครับ โอ้โห สองวันนะครับ โอ้โห แม่ง เลิกเล่นกันแทบจะทุกคนเลยนะครับ เนี่ย โอ้ อ่า ผมเอาคนนี้แล้วกัน เอาเป็น นี่ ผมจะเอาคนปัจจุบันขึ้นนะครับ โอเค คนไหนที่ยังออนก็อยู่ก็มาเป็นไอ้นี้หน่อยนะครับ นี่คนนี้ออนอยู่นะ โอเค อย่างน้อยๆนะครับ แล้วก็คนนี้สามชั่วโมงที่แล้ว อ่ะ โอเค ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ นี่ นักล่านะครับ ทำแบบนี้ไว้แล้วกันเนาะ โอ้ คนนี้ก็ออนอยู่เพิ่งเห็น นั่นก็เอาคนออกแล้วกัน อ่า นี่สามชั่วโมง วันนี้สามวัน คนนี้แล้วกันนะครับ อืม แล้วคนนี้เป็นไปเลย อ่ะ ไหนดูดิ โอ้ เขาเล่นมีแฟลชด้วยนะครับผมนะ แฟลชประกายแสงแล้วก็โซนิกนะผม อัศวิน โอ้ นี่ไม่มีตัวละครคอเลยเนี่ยน้อง ไม่เอาคอเลยเหรอ โอ้ เราจะเล่นยังไงเนี่ย น่าจะใส่คอหนึ่งตัวนะครับ แทน เอ่อ ตัวของนี้ไปเลยครับผม โจซีไปเลยร่างหนึ่งนะ แทนไปเลยนะ แต่ดูทรงเขาน่าจะเล่นอย่างนั้นนะ เออ ไม่เป็นไร ให้เขาเล่นไปนะครับ อืม ส่วนผมก็ยังไงก็ได้นะครับ อ่า พี วี พี เหมือนว่าผมจะตกมาเยอะเลยนะครับ อยู่ที่ สี่ร้อย นะครับ ก็ อ่า จะขึ้นได้หรือเปล่า นั่นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ อ๋อ ไหนดูซิ โอ้ ผมตีคนนี้ดูไหม ลองดูแล้วกันนะครับ ไม่รู้ผมจะตีไหวไหมนะ ผมลองดูแล้วกัน เอ่อ สปีดผมช้ากว่าเขาอ่ะน้องๆ ชิปหายแล้ว ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ๋อหอ แดกไปแล้วหนึ่งตัว เออ กีกาสนาย บุมบัมบุมบัมซัมเบ บุมบัมซัมเบ มา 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 ยังไงครับ ตึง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  โป๊ะก็ให้ โหย โอ้โหย เอาละครับ จังหวะนี้เราจะเอาซูริวเขาไหวหรือเปล่าไม่รู้ แต่ครับ เอามาเฮียอัศวินกู อืม ใหม่หรือเปล่าไม่รู้ต้องลอง อ่า อัศวินมาแล้ว ปาดให้หนึ่งที ยังไงครับ ซุยริว ซุยริวไปแล้วเรียบร้อย โอ้โห พลังมันห่างกันขนาดนี้ ไม่ชนะได้ยังไง ใช่ไหมล่ะน้องชายพี่ นะครับ โอ้โห เชี่ยแม่ง เกลียดด้วงว่ะแม่งไง ด้วงเยอะจัดเลยในเซิร์ฟนี้ ผมลองหาคนที่มันไม่มีด้วงดูแล้วกัน เอ้ย หัวเมียสวินนี่ว่า อันนี้ โอ้ ตัวนี้เล่นอย่างเงี้ยเลยอ่ะ เฮ้ย พลังลบเขานี่ เยอะกว่าผมใช่ไหมเนี่ย แล้วทำไมตัวมันอย่างเงี้ย แสดงว่าผมสายฟรีหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ว้าว ไหนลองดูสิ สายฟรีแบบไหนครับ ผมว่ามันโหดเพราะพี่ดำแน่เลยว่ะ ถ้าเป็นไม่ได้คือเราต้องฆ่าพี่ดำก่อนใช่ไหม โอเค มาเรามาดูกันนะครับว่าพี่ดำเขาจะอึดขนาดไหนนะครับ อืม โอ้โห พี่ดำนี่คืออึดแน่ๆนะครับ ปึ๊บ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  ไปแล้วครับผม จำนวนหนึ่งนะครับ ซูเปอร์ดักชันเรียบร้อยของเราเรียบร้อย ยังไงต่อ โอ้ แรงเหมือนกันเนี่ยทัดผมอะเอาจริง โอ้ เฮ้ย เดี๋ยวนะ อันนี้รอดได้ยังไง อ๋อ รอดแล้วโอ้โห พี่ดำ สรุปเขานี่พลังลบเท่าไหร่ผมลืมดูว่ะ แต่ว่าอะไรตีไปเถอะขึ้นระดับนะ ไม่รู้พลังเขาเยอะกว่าผมไหมเมื่อกี้ผมลืมดูแบบมันชัดเจนนะ แต่พี่ดำเขาแรงนะ แต่มันจะแรงขนาดนั้นหรือเปล่าไม่รู้นะครับ กีกาสนายบาพอยเรียบร้อย โห แรงพอฟูเลยนะดูดิ โอ้โห เม็ดเจมหายหนึ่งเม็ดอ่ะ โดนหนึ่งทีหายหนึ่งเม็ดอ่ะ ดูนะ หายปะ โอ้ย เกือบอะ เกือบหายอ่ะ ยังไงครับ อื้อหือ กีกาสนาย ทำลายโลก มึงดูดซับโลกเหรอ นี่นี่ สตันไป อ๋อ ลืมไปมีไล่ตี เดี๋ยวรอยครับ สตัน มึงแพ้กูแล้วน้อง เรียบร้อยครับ แกแพ้ฉันแล้ว เรียบร้อย ขอดูพลังลบก่อน หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้าน เอ้า หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้าน อ๋อ ปั้นแค่พี่ดำสุดอยู่ตัวเดียวเจอเฮ้ย แกเจียก เอาแล้วมึง อ่ะแล้วมึงใส่แล้วกูเออ โอ้โห แสดงว่าเกรวินนี่ น่าจะแรงนะครับ สิบเอ็ดล้านเลยเลย อ่ะ ตัวสุดท้ายตีแม่งเลย อยากวัดนะผม รู้ว่าแพ้แต่ก็ขอเสี่ยงนะครับ เกรวินนี่คือแบบ ม speed พ่องตายเลยทีเดียวนะครับ บับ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 แถวหน้าผมไปแล้วอ๋อยังนี่หว่า แล้วมันอะไรที่มันถึงแรงวะอย่าบอกว่าเป็นราชาทีลึกอะมึงแรงขนาดนั้นเลยเหรอราชา อู้ราชาแรงจริง อิชินี่อัพราชาสุดเลย อัพราชาสุดเหรอ ได้เลยอัพราชาสุดใช่ไหมอือหือเจอพายุคลั่งฉันหน่อยละกันนี่แน่ไอ้เหี้ยโอ้โหเอาไปเลยเอาไปเลยราชาจิลิกเอาไปเลยกูกูเอามาปั่นแค่ตอนต้นเท่านั้นแหละอืมน่าจะแตกมาแล้วไอ้ควายยังไงมาบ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 มาโอ้แรงจังเลยอ่ะพี่ชาย แรงมากเลยอ่ะแรงจะฝั่งมึงจะตายหากันหมดไอ้ควาย เดี๋ยวมึงเจอกูฟูอีกทีนึงไอ้เหี้ยโอ้แต่ว่าโอ้ยแม่งกัดก่อนแรงจริงนะครับ ปาบปาบปาบอืมยังไงครับอืมโอ้โหแถวหน้าไปหมดเลย เอาว่ะฟูเราเหลือคนเดียวแล้วฟูไม่ไหวแล้ว โอ้โหกูว่ากูแพ้ว่ะ โอ้มันกัดก่อนแรงครับผมนะโอ้โหนึกว่าจะชนะซะแล้วโถเอ้ยแม่งเอ้ยแม่งกัดก่อนแรงเกินนะ แม่งกำลังด่าเลยสัตว์เอ้ย นะไม่เป็นไร เฮ้ย โอเคก็สิบนาทีครบพอดีผมโอเคครับผมก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับดู พี พี มันก็พอนะแล้วก็อัปเดตไอดีนะผมแล้วก็อนาคตก็อย่างที่ผมบอกสมกาโร่แน่นอนครับผมนะหรือไม่ก็อ่าโซนิกนะครับผมนะโอเคใครที่ชอบคลิปวิดีโอนี้ผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยที่สำคัญกดปุ่มกระดิ่งข้างบนจอให้เป็นสีดำด้วยนะครับคุณจะได้ไม่พลาดทุกการเคลื่อนไหวเวลาผมลงคลิปอย่างแน่นอนละเอาละงั้นผมขอตัวลาไปก่อนทุกคนและเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับไปละจุ๊ย